เอาละทุกคนวันนี้จะมาถ่ายคลิปใหม่นะ บอกว่าให้ซื้อปืนแบบนี้มาจ้า ซื้อทำไมหรอ กูจะขายของ นี่จ้าปืนมันจะเป็นลูกร่างแบบนี้ ยิงได้ด้วยก็ตรงนี้ เราใส่ถ่านสามก้อน นี่มันจะเป็นแบบนี้ ไฟไม่ชี้ลวงหรอ ไฟมีกี่อันไฟตัวนั้นกระพริบบิมบิม หนึ่ง สอง ก็ หนึ่งสองสาม แล้วก็สองสามมันปีสองอันน่ะ เนี่ย มันมีสองดวงเลย มันจะแสงตรงกลางอ่ะเนี่ย เนี่ยมันมีแสงสีขาวอ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก โอ้ มันมีหกอันไฟทางหลังหนึ่ง แล้วเลเซอร์หนึ่ง เออไฟทางหลังมีไฟตะบันเล็บ นี่ เนี่ย นี่ไฟตรงตรงนี้
ตอนนี้พี่ๆทุกคนก็ถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
น่ะ
รูปแรกที่จอยได้รับจากพี่ๆก็คือเป็นอาหารมาอวดคนที่อยู่โรงเรียนนะคะ เป็นที่เป็นช่วยเหลือนะคะจอยน้องสวนซื้อบัตรไปซื้อหนังมาฝากแล้วนะคะ นี้จอยใส่บัตรบรรยากาศบรรยากาศต้อนรับมาฝากพี่ๆ
<laughs> อยากเล่นใช่ไหมนะ ใครอยากเล่นก็อยากเล่นเลยอื้อยิงสัตว์ประหลาดเลย
สวยมากๆเลยค่ะได้หนึ่งลัง
อืม เนี่ยเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวให้ดูสนุกไหม ถ้าอยากสนใจก็มาซื้อด้วยเลยจ้ามันจะมีขายอยู่ แต่ว่าไม่มีคนถ่ายคลิปนะดิ เออ โอ้พระเจ้านะ
มีอยู่คลิปนึงค่ะ ที่
ขอให้ทุกคนมาถ่ายคลิปแบบปืนนี่
ซอย่ากับแม่ยากำลังเข้าครัวข้างนอกเนาะ
บ่มีใครถ่ายเลยอ่ะ
แล้วก็มีลูกค้าโทรเข้ามาสั่งอาหาร
อืม ไม่มีคนมาอัดคลิปนี้เลยมีแต่ปืนแบบนั้นแบบนี้
ซอก็รีบโทรย่าบอกว่า เฮ้ยย่าคะกำลังจะเข้าไป แล้วเราก็ไปทำให้เขาเลยคราวนี้เอฟ
ปืนนี้ มัน
ซี ดูคลิปก็สงสัยนะงง
มันดูยังไงหรอ
เมื่อก่อนซอก็เคยงงเหมือน เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ซอรู้แล้ว ก็คือว่าเป็นลูกค้าประจำของแม่ย่านะคะ ลูกค้าประจำอ่ะเขาจะมากันสามคนค่ะ สามคนเสื้อขาวนะคะเคยเปลี่ยนเลยนะคะเปลี่ยนเขาจะมากันแบบเขาคนตลอดเลยนะคะแล้วก็มีลูกค้าคนประจำก็คือมาย่านะคะ ก็โทรมาบอกว่าย่าย่าก็คือรู้เลย แล้วเราก็ทำให้เขาโดยไม่ได้ถามอะไร
ให้ดูหลัง
ทีนี้คนเกาหลีก็เริ่มทำกิมจิกันนะคะ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำค่ะ ทำกิมจิเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปล้างแล้วก็ที่ร้านอาหารให้ย่า แล้วก็เอากิมจิของตัวเองมาให้
ตรงนี้มีแสงเลเซอร์นำ
ซอก็อยากชิมนะคะ อยากรู้ว่าบ้านเขาทำกิมจิรสชาติยังไงเหมือนบ้านเราไหมนะคะ
ตรงนี้ นี่ ตรงท้ายมันจะมีอันนี้
ก็เลยเอา ชิม
ถอดได้นำ
ก็รู้สึกว่าเขาทำคล้ายๆบ้านเราเลยก็คือ
นี่ ถอดแล้วไปจังได
ข้นอร่อยเหมือนกัน แต่ว่าบ้านเขา
อู้ตัวนี้มีนะมันมีหลอดไฟตรงนี้
เผ็ด
โอ้ มีหลอดไฟ มันขยับได้นำ โอ้โห โอ้ยแสบตา เฮ้ยอุ้ย อืม ปิดฝาไว้ก่อนแสบตาแม่งเนี่ย ถามว่าเปิดไว้เห็นยัง
เมื่อกี้ซอวิ่งไปเอาของร้านเขามาค่ะ
อืม เลเซอร์ตรงไปเนี่ยฮะ
ผักข้างนอกก็เริ่มทำแล้วนะคะ มันก็ไม่เหลือลูกค้าก็
นี่
ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงนะมีขายข้าวอยู่ค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยยุ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้ายุ่งเราก็เตรียมอาหารไว้รอ พอลูกค้ากลับเราก็จะเริ่มลงมือผัด
แต่ถ้าเพื่อ
ช่วงเที่ยงค่ะ
มีไฟนะ
ร้าน
ห้ามเล่นเกินสามชั่วโมงเพราะว่า
ลูกค้าก็เริ่มทยอยชิมอาหารกันแล้วนะคะเริ่ม
ไฟพังแน่นอน
พี่ชินบอกว่าให้ซอไปทำกับข้าวเลย
ดูดิมันจะตัดไฟ
เดี๋ยวพี่ชินจะเป็นคนปรุงล้างจานเองค่ะ
เดี๋ยวจะตรงนี้ กับเลเซอร์ แล้วก็เสียงน้ำเสียง แต่ผมชอบอันนี้นะ เสียงแบบเนี้ย ฟังดู เยี่ยเยี่ยเยี่ย แต่ผมชอบเสียงแบบนี้มันมันเย่เย่เย่นี่อะไรวะ เย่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  เฮ้ยบึ้ง บึ้งบึ้งอย่าบึ้งอย่าบึ้งดูเด้ดูนะ วิมันมีอย่างขยับดีเนี่ย กระสุนปลอม
เมนูที่ เอฟ ซีแนะนำ
กระสุนปลอมแม่งเด้ง
ดีเลย
แย่
แกงอ่อมหนูใส่ใบพริกที่ซอ
นี่มีเอากล้อง
นะคะ
กล้องมีไว้เพื่อหยัง
ดีมากแต่ก็ไม่เคยทำสักทีทุกคน
ดู
มันก็
จึ๊บ
นึกอยากกินอันอื่นก็ไปทำอันอื่น
เห็นยังวะ
เป็นเมนูอื่นเรื่อยๆจนลืมทำเมนูนี้และสุดท้ายปี
อ้าว เอาได้วะ
ทำจ้ะแซ่บคักทุกคน
กล้องปลอมแม่งเอ้ย
ทำแล้วอร่อยรสชาติเป็นยังไงมาบอกกันด้วยนะคะ
อืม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  อี อานี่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 เดียว เฮ้ยเอาแม่เอาแม่ เออนี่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 อา นี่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 เหนียวนี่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 เหนียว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 นี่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 อา นี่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 อา นี่นี่นี่อา อานี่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  นี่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 อานี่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  เออ ใครอยากสนใจก็มาเล่นเลยมันมีอย่างหลอกแหละ เป็นเป็นคือเป็นลาตัวลาตัวเนี่ย อะ ขายังมันเก็บเลยดีดีดีโว้ย เฮ้ยขายัง ปิดขายังแบบนี้เพื่อนเล่นยิงยิงเนี่ยฮะ ยิง นี่มันเก็บขายังในน้ำย้ำยิงกันเก็บยิง เออ แต่เพื่อนก็รู้ไหมว่าผมเขาไม่ไม่ไปอันเนี้ยไปเรื่อยๆเลย เพราะว่ายังไง บอกไปเมื่อกี้แล้วคำเตือน ห้ามเล่นเกินสามชั่วโมงเพราะว่าไฟดับแน่นอน สามนาทีนะไม่ใช่ชั่วโมง พูดผิดมาหลายรอบแล้วโอ้ สามนาทีห้ามเล่นเกินสามนาที ปุดโลกกับปล่อย พักมันค่อยกลับมากดใหม่ โอเค ตั้งไว้แบบเนี้ยแล้วก็กด เออ แค่นี้ไว้ก่อน โอเค จะมาเล่นไหม แบบนี้โคตรแสบตาเพราะว่าหยัง เล่นรุนแล้วตาบอดแม่งเนี่ยกล้องเสียหมดแล้ว
เมนูนี้ ไม่ได้คาดหวังว่าที่บ้านจะต้องชอบมากค่ะทุกคน
ได้กล้องวะ
แกงอ่อมของเรา
เฮ้ยกล้องเป็นหยังวะ
เรื่อยๆอยู่แล้วนะ ที่บ้านก็เคยกินกับซอค่ะ แต่มีความรู้สึกว่า
ภาพจอแปลนแปบนี่แม่งเอ้ยนู่นยังทำไมกล้องมันเป็นเปียบนี่
สุดท้ายนะคะ ที่คุณบอกว่า
นี่
สั่งเมนูนี้ได้ไหม
เอายิงยิงพลุมพลุมสิเป็นปีศาจ
ซอก็เลยบอกว่าสั่งได้ถึงจะเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เนี่ย
หนึ่งก็ได้
กู
มันก็มีก็มา
น่าเนี่ยเนี่ยเอียเอียเอีย
จะรูปให้เก็บนะคะ
เอ้ยเอาไว้แค่นี้ก่อน ฝากคุณเลยคุณกำลังใจให้ปืนเจ้านี้ก่อนค้นหาคำว่าปืนมีไฟมีเลเซอร์มีเสียง คุณจะได้เจอปืนแบบนี้เหมือนนะ คนในคลิปเขาขายของแต่ผมไม่มีอ่ะเนี่ย
ตรงเล้าไก่